นมัตถุรัตนตยัสสะขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัยก็เจริญพรญาติโยมสาธุชน ทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันพระ เป็นวันอุโบสถ แรมสิบสี่ค่ำ โบราณก็เรียกว่าวันดับ
เหรอ
เรียกว่าวันดับวันนี้นะ
แปลว่าอะไร วัน มันผ่าน ขึ้น ขึ้นพระจันทร์ไม่ขึ้น
เดือนมืด
วันนี้ก็จะนำพระสูตร
พระจันทร์ไม่ขึ้นพระจันทร์มืดแรมแรมแรม
ว่าด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการ ไม่ดูหมิ่นในการกระทำบาปว่าบาปมีประมาณน้อย นะ
พระจันทร์ไม่ขึ้น
ซึ่งการฟังธรรมเนี่ยก็ ฟังบ่อยๆก็จะเกิดปัญญา แต่พระสูตร จะเป็นธรรมะที่ มีความเข้าใจง่ายเพราะว่าพูดเกี่ยวกับเรื่องของ บุคลาธิฐานบุคคลเป็นที่ตั้ง แต่ว่าเนื้อหาสาระที่พระพุทธเจ้าสื่อถึง ก็คือ ปรมัตถธรรมนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้พูดแบบ สิ้นเชิงเหมือนกับ อภิธรรม เพราะถ้าหากว่าเราไม่ใส่ใจถึง ความเป็นสัตว์เป็นบุคคลแล้ว สภาพที่รวมกันอยู่ที่เราเรียกว่า อัตภาพร่างกายหรือว่าความเป็นหญิงเป็นชาย ก็คือ สภาวะธรรมนั่นเองที่มีอยู่จริง เราก็ลอง ให้ใจลองสัมผัสดู ก็มีความเย็นความร้อน อันนี้ก็เป็นในส่วนของธาตุดิน แล้วก็เป็นในส่วนของความรู้สึกนึกคิด ไม่ว่าจะเป็นความดีใจเศร้าโศกเสียใจ หรือความรู้สึก อื่นใดที่เกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นในส่วนของ นามธรรม ก็มีอยู่แค่ สองอย่างนี้แค่นั้นแหละที่เป็นองค์ประกอบของ สัตว์โดยองค์ประกอบใหญ่ๆแต่ถ้าว่าปลีกย่อยก็จะมีรายละเอียดที่ เยอะแยะ มากมาย นะ สำหรับพระสูตรสูตรนี้ พระพุทธเจ้า เมื่อครั้งที่พระองค์ประทับอยู่ที่วัดเชตวันก็ทรงปรารภ ภิกษุรูปหนึ่ง ที่ไม่ถนอมบริขาร นะ ได้ยินมาว่าภิกษุนั้นใช้สอยบริขารอันต่างด้วยเตียงและต่างเป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่ง ในภายนอกแล้วก็ทิ้งไว้ในที่นั้นนั่นเอง บริขารก็ย่อมเสียหายไปเพราะฝนบ้าง แดดบ้างพวกสัตว์ที่มีปลวกเป็นต้นบ้าง นี่เป็นเรื่องปกตินะเมื่อใช้ไม่เก็บสิ่งใดที่ไม่เก็บก็เสียหายไม่ว่าจะเป็นพระเป็นโยมนั่นแหละ นะเป็นเตียงเป็นตั่งเป็นเสื่อ หมอนฟูก ใช้แล้วก็ต้องเก็บด้วยนะ ในธรรมวินัยเนี่ยเดี๋ยวพระพุทธเจ้าจะบัญญัติเป็นในส่วนของสิกขาบทมาด้วย นะเพราะว่าของเนี่ย ถ้าเป็นของที่เขาถวายสงฆ์มาแล้ว พระเวลาใช้สอยก็ต้อง ใช้แบบให้คุ้มค่าที่สุดนะ ไม่ใช่ว่าถวายมาวันนี้เสื่อใหม่ๆใช่ไหมเอาไปปู นั่งท่องหนังสือใต้ต้นไม้แล้วก็ทิ้งไว้นั่นแหละ ฝนตก เป็นยังไงปลวกก็ขึ้น กินแทนที่จะใช้ได้เป็น สี่ห้าปีหกปีเจ็ดปีก็วันเดียว ก็พังไปแล้วเสียหายไปแล้ว เมื่อบุคคลที่ถวายมาเห็นเป็นยังไง ปลื้มปิติไหม
ไม่
ไม่มีนะอุโสมนัสจริงๆนะพระเอาเสื่อเราไปใช้คืนเดียวพังเสียแล้ว
เราจะได้ซื้อใหม่
อ่า ไม่ใช่อย่างนั้นโยมโยมก็จะเอ๊ะทำไมพระไม่รู้จะเก็บข้าวเก็บของ ก็จะเกิดอกุศลกับ ญาติโยมอีก เขาอุตส่าห์ หามาถวายกว่าจะได้เสื่อผืนนี้นะบางคนก็ทำงานเป็นวันหนึ่งครึ่งวัน ก็จะได้มาแต่ว่าใช้สอยแป๊บเดียวครั้งเดียวก็ พังเสร็จแล้ว ญาติโยมก็จะตำหนิติเตียน ภิกษุนั้นเมื่อถูกภิกษุกล่าวเตือนว่าผู้มีอายุ อาวุโสเนี่ยนะ ธรรมดาบริขารภิกษุควรเก็บงำไม่ใช่หรือ พระก็เตือนกันนะ มาเห็นว่าเอาไปทิ้ง ในลักษณะแบบนั้นท่านก็เตือนกัน ของใช้สอยทั้งหมดก็ควรที่จะเก็บงำให้เรียบร้อยเอาไปใช้ใช้ไม่หวง แต่ว่าใช้แล้วต้องเก็บงำอย่างนี้ ใช่ไหม แต่ถ้าว่ามัน เก่าไปขาดไปเพราะการใช้สอยเนี่ย ไม่ถือว่ามีโทษนะ ที่เขาบอกว่าเป็นหนี้สงฆ์เป็นหนี้สงฆ์ก็เพราะเหตุนี้แหละบางทีโยมมาที่วัดใช่ไหม เสือไปปูทิ้งหมอนเอาไปใช้ก็ไม่เก็บ มันก็เสียหายไปอะไรไปอย่างเงี้ยบอกว่าเป็นหนี้สงฆ์คือคีวา ภาษาบาลีว่าคีวาเป็นสินใช้ ถ้าใช้แบบเนี้ยเป็นสินใช้ นะใช้ด้วยความประมาทเลินเล่อ นะที่มีตู้บริจาคเวลาที่เราไปวัดว่าชำระหนี้สงฆ์ชำระหนี้สงฆ์เพราะเหตุนี้แหละ แต่ถ้ามันเก่าไปธรรมชาติไม่เป็นไรนะ จนกระทั่งบางคนต้องมาคิดหนักว่าเอ๊ะมาใช้ห้องน้ำวัดเนี่ยจะเป็นหนี้สงฆ์ไหมมาเปิดไฟวัดจะเป็นหนี้สงฆ์ไหม เออเมื่อกลัวอย่างนั้นก็ไม่กล้าเข้าวัดพอดีใช่ไหม <laughs> เป็นอย่างนั้นนะบางคนคิดหนักอีก ใส่รองเท้าเข้าไปในวัดดินติดตีนออกไปเนี่ยเป็นบาปเอา ถึงขนาดนั้นนะโอ้คิดลึก
โอเค
นะ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เนี่ยเป็นบาปเราไม่พูดถึงอ่ะ กินเหล้าเมายาเป็นบาปไม่พูดถึงแต่ว่าเข้าวัดเนี่ยดินติดตีนเนี่ยคิดละเอียดถึงขนาดนั้นนะว่าจะเป็นบาป จะเป็นบาปไหมล่ะไม่ได้เป็นโยมไม่มีจิตที่จะลักดินวัดใช่ไหมล่ะ มันเป็นเรื่องปกติธรรมดา โยมก็ต้องคิดกลับกันเด็ ก็ผมก่อนจะเข้าวัดเนี่ยผมก็เดินข้างนอกมาก่อนนะดินมันก็ติดข้างนอกเข้าวัดมากัน ก็ต้องคิดใช่ไหม มันก็ต้องติดมาเข้ามาในวัดเหมือนกันใช่ไหมล้อรถที่โยมเอามาก็เยอะเหมือนกันมาจอดไว้อะบางที
ที่คน
ที่โคลนติดมาเต็มมาจอดอยู่วัดก็ร่วงอยู่วัดนั่นแหละ มันก็เป็นเรื่องปกติเราไม่ได้คิดจะลักจะขโมย
มาคือ
ก็เลยคิดอย่างเนี้ย
อาการ
ไม่ได้เป็นหนี้อะไรหรอกโยมนะไอ้ที่เป็นหนี้คืออย่างนี้แหละใช้แล้วไม่เก็บนี่แหละนี่แหละจะเป็นหนี้เป็นสินใช้ต้องชดใช้ นะหรือว่าเอาไปแล้วไปทำหาย เอออย่างนี้ก็ต้องชดใช้เหมือนกันนะยืมไปแล้วก็หาย นี่ภิกษุก็ เตือนนะ และภิกษุที่ถูกเตือนเป็นยังไงโยม ท่านก็กล่าวว่า กรรมที่ผมทำเนี่ยนิดหน่อยผู้มีอายุ บริขารนั้นไม่มีจิตความวิจิตก็ไม่มียังไงวิจิตตกรณาจิตตังเจอแล้ว
อืม
บริขารไม่มีจิตฟูกหมอนไม่มีจิตนะ
ที่เฉย
ท่านพูดถูกนะ เพราะเป็นแค่เพียงในส่วนของรูป โต๊ะเก้าอี้ไม่มีจิตความวิจิตก็ไม่มี คือไม่ไม่มีความหลากหลายเหมือนกับจิตนั่นเอง เพราะว่าจิตมันมีความหลากหลายใช่ไหม หลากหลายอะไรบ้างหลากหลายในการรับอารมณ์ เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวได้ยินเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวรู้รสเนี่ยอันนี้ก็หลากหลาย นอกจากนั้นก็หลากหลาย ในการกระทำกรรมการกระทำกรรมก็หลากหลาย
เสื้อก็สีฟ้า
เมื่อมีการกระทำกรรมหลากหลายวิบากผลของกรรมก็มีความหลากหลายไปด้วย อย่างนี้ ธรรมชาติแบบนี้ก็เลยเรียกว่า จิต ท่านก็พูดถูกนะบริขารไม่มีจิตความวิจิตก็ไม่มีเพราะธรรมชาติที่เรียกว่าจิตเนี่ย มันมีความหลากหลายกว่าวัตถุ สิ่งของเพราะวัตถุสิ่งของที่มีขึ้นมาในโลก ก็เกิดจากอำนาจของจิตนี่แหละ เมื่อจิตมีความวิจิตสิ่งของก็เลยมีความวิจิตหลากหลายคล้อยตามจิตไปด้วย ใช่ไหมโทรศัพท์ก็ไม่รู้มีกี่เครื่องมีเครื่องเล่นเยอะแยะมากมายเหล็กคนก็สามารถที่จะเอาไป ลอยบนอากาศได้ใช่ไหม สามารถที่จะทำอะไรได้เยอะแยะมากมายอย่างนี้ นี่แหละคือ ความวิจิตของจิตนะจึงกระทำสิ่งที่วิจิตเยอะแยะมากมาย ท่านก็พูดอย่างนี้ เมื่อพูดแล้วเลิกทำไหม ก็ยังขืนทำอยู่อย่างนั้นนั่นแหละอีกทำเหมือนเดิมใช้แล้วก็ไม่เก็บเหมือนเดิมนะพระเขาก็เตือน ภิกษุทั้งหลายก็เลยกราบทูล การกระทำของเธอแด่พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็รับสั่งให้เรียกภิกษุนั้นมาแล้วก็ตรัสว่าภิกษุ ได้ยินว่าเธอทำอย่างนั้นจริงหรือ แม้เธอถูกพระพุทธเจ้า ตรัสถามแล้วก็กราบทูลอย่างดูหมิ่นอย่างนั้นนั่นแหละว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าข้อนั้นจะเป็นอะไร ข้าพระองค์ทำกรรมเล็กน้อยบริขารนั้นไม่มีจิตความวิจิตก็ไม่มี ภิกษุด้วยการตักเตือนเถียงก็ไม่เท่าไหร่โยมนะอันนี้พระพุทธเจ้าตักเตือนเถียงนะ แล้วพระพุทธเจ้าไม่รู้เหรอว่าบริขารไม่มีจิต ก็รู้ความวิจิต ก็ไม่มีพระพุทธเจ้ารู้ไหมก็รู้ไม่งั้นพระองค์จะแสดงเรื่องจิตได้ยังไงล่ะพระองค์เป็นผู้บัญญัติธรรมะ ที่ไม่มีชื่อ มีแต่สภาวะเนี่ยออกมาเพื่อที่จะให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยเข้าถึงใช่ไหม แต่ภิกษุนี้ก็เถียงนะ ทีนั้นพระพุทธเจ้าตรัสกับเธอว่า อันภิกษุทั้งหลายทำอย่างนั้นย่อมไม่ควรขึ้นชื่อว่าบาปประกรรมใครๆไม่ควรดูหมิ่นว่านิดหน่อย คือการกระทำแบบนี้ดูเหมือนจะเล็กน้อยนะ แต่ภิกษุเราภิกษุรูปนี้ท่านท่าน ท่านดูหมิ่นว่ากรรมแค่เนี้ย มันนิดหน่อยเอง แต่พระพุทธเจ้าบอกว่า บาปกรรมเนี่ยไม่ควรที่จะดูหมิ่น เหมือนอย่างว่าภาชนะที่เขาเปิดปากตั้งไว้กลางแจ้งเมื่อฝนตกอยู่ ไม่เต็มได้ด้วยน้ำ หยาดเดียวโดยแท้ถึงกระนั้นเมื่อฝนตกอยู่บ่อยๆภาชนะนั้นก็ย่อมเต็มได้ แน่ๆฉันใด บุคคลผู้ทำกรรมอยู่ ย่อมทำกองบาปให้ใหญ่โตขึ้นโดยลำดับได้อย่าง แน่ๆฉันนั้นเหมือนกันในบงเปรียบนะ คือขึ้นชื่อว่าอกุศลกรรมทั้งหลายเนี่ยแม้จะมีปริมาณน้อยเนี่ยก็อย่าไปพึงดูถูกเขานะ เพราะมีปริมาณน้อยนั่นแหละเมื่ออาศัยความคุ้นเคย ทำจนเป็นอัธยาศัยมันก็จะทำบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้า เมื่อกระทำบ่อยเข้ากำลังของบาปอกุศลมันก็จะมีปริมาณที่มาก เหมือนกับหม้อน้ำท่านเปรียบ ที่เขาเปิด ภาชนะฝาภาชนะเนี่ยทิ้งไว้นะฝนมันตก เวลาฝนตกมันก็ไม่เหมือนกับว่ามีคนตักน้ำมาเทเป็นขันนะ เป็นถังไม่ใช่มันก็ตกมาทีละเม็ดสองเม็ดทีละเม็ดสองเม็ดเนี่ยทีละหยาดสองหยาดเนี่ย แต่เมื่อมันตกบ่อยๆมันก็ทำให้ภาชนะนั้นน่ะเต็ม นะเต็ม บาปก็เหมือนกัน เมื่อคนทำอยู่บ่อยๆก็จะทำให้บาปนั้นน่ะพอกพูน ใหญ่โตขึ้น นะบางทีท่านก็อุปมาไว้อีกอย่างหนึ่งว่า ไฟเนี่ย บุคคลก็ไม่พึงดูถูกเหมือนกันว่า มันมีปริมาณเล็กน้อยสะเก็ดเล็กๆนี่นะ นะ ว่ามันจะไม่เผาบ้านเผาเรือนเผาเมืองนะไอ้สะเก็ดเล็กๆนี่แหละมันสามารถที่จะเผาบ้านเผาเมืองแล้วก็เผาเรือนได้ สะเก็ดนิดเดียว ท่านบอกว่าไม่พึงดูหมิ่นเหมือนกัน นะไฟหรือว่าพระราชานี่ก็เหมือนกัน ยังทรงพระเชาว์อยู่ก็ไม่ไม่พึงไปดูหมิ่นดูหมิ่นที่ยังไงโอ้พระราชาองค์นี้เนี่ยแก้มพรุยท้องพรุยอย่างนี้นะ มันยกตัวอย่างไว้ อ่าไม่พึงไปดูหมิ่นเพราะหากว่า เติบโตขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะ ทำอะไรได้เยอะแยะมากมายใช่ไหม หรือว่าเป็นเล็กๆนั่นแหละก็สามารถที่จะสั่งการอะไรได้อันนี้ก็ไม่พึงดูหมิ่นแล้วก็ภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยอีก ท่านก็ว่าไม่พึงดูหมิ่นมา ความรู้ของท่านน่ะ เพราะบางองค์เนี่ยเจ็ดขวบเป็นพระอรหันต์นะ คุณธรรมและธรรมะที่ท่านรู้ก็ลึกซึ้งด้วยอันนี้ก็ไม่พึง ดูหมิ่นเหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือบาปนี่แหละ เมื่อพระองค์ตรัสอย่างนี้แล้วก็เลยแสดง ธรรมสรุปเป็นคาถาว่า มาวะมันเยถะปาปัสสะ นะมัตตังอาคมิสติ อุทะพินทุนิปาเตนะอุทะกุมโพปิปุรติ อาปุรติภาโรปาปัสสะโถกังโถกังปิอาจินัง บุคคลไม่ควรดูหมิ่นบาปว่ามีประมาณน้อยจักไม่มาถึง แม้หม้อน้ำยังเต็มด้วยหยาดน้ำที่ตกลงทีละหยาดทีละหยาดได้ฉันใด ชนพาลเมื่อสั่งสมบาปแม้ทีละน้อยทีละน้อยก็ย่อมเต็มด้วยบาปได้ ฉันนั้น คำว่าดูหมิ่นตรงนี้หมายถึงว่า เราทำบาปนิดหน่อยเนี่ยเมื่อไหร่ผลของบาปจะมาถึงเราอันนี้ก็เรียกว่าดูหมิ่นบาป นะเพราะบาปอกุศลเนี่ยเป็นธรรมชาติที่ มีผล นะสร้างวิบากธรรมชาติของนามธรรม คือบาปเนี่ยเขาเป็นในลักษณะแบบนี้ ธรรมชาติของบุญก็เหมือนกัน นามธรรมที่ มีลักษณะ ขอให้เกิดความสุขนี่แหละที่เป็นตัวเหตุ ธรรมชาตินี้เขาก็มีผลของเขา นะที่เรียกว่า วิบากผล เหมือนกัน อันนี้เป็นคาถา ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัส นะกับ ภิกษุทั้งหลาย อ้าวทีนี้โยมพนมมือขึ้นจะพาว่านะเสพคุ้นพระดำรัสของพระพุทธเจ้า มาวะมันเยธา ปาปัสสะ นะมะตัง อาคมิสติ อุทะพินทุ นิปาเตนะ อุทะกุมโพปิ ปูรติ อาปูรติ พาโลปาปัสสะ โถกังโถกังปิ อาจินัง บุคคลไม่ควรดูหมิ่นบาปว่า บาปมีประมาณน้อย จักไม่มาถึง แม้หม้อน้ำ ยังเต็มด้วยหยาดน้ำ
ยังเต็มด้วยหยาดน้ำ
ที่ตกลงทีละหยาดทีละหยาด
ที่ตกลงทีละหยาดทีละหยาด
ได้ฉันใด คนพาล เมื่อสั่งสมบาป แม้ทีละน้อยทีละน้อย ย่อมเต็มด้วยบาปได้
ย่อมเต็มด้วยบาปได้
ฉันนั้น อ้าวสาธุสาธุอ้าวนะ ถ้าไปท่องได้ก็ดีเหมือนกันเวลาทำบาปจะได้นึกถึงตรงนี้ อ่า <coughs> อ้าววันนี้ก็สมควรแก่เวลานะก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกคนทุกท่านที่มาร่วมถวายทานในเช้าวันนี้ก็ขอกุศล ผลบุญที่เราได้สั่งสมอบรมไว้ดีแล้วจงเป็นปัจจัยในการแทงตลอดมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ